สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper ในเช่นเคยนะครับผมในสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาตีบอสกันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะอยู่ใน biome ใหม่นั่นก็คือ biome ของทางข้ามผ่านนั่นเองนะทุกคนซึ่งมันมีชื่อว่าขออ่านอีกทีหนึ่งอูชลามนะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะก็น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะใน หนึ่งจุดศูนย์ ที่เราจะไปตีกันนั่นเองนะทุกคนโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก็มาที่แท่นนี้ก่อนเลยนะครับชึบนี่เลยเข้ามานะครับเราก็จะมีอยู่สองอย่างที่เราต้องเอาเนาะนั่นก็คือเป็นเซลล์สลามดึกดำบรรพ์นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้อัญเชิญบอสนั่นเองนะอ่ะผมเอามาก่อนเลยหนึ่งอันนะครับผมและอีกหนึ่งอันนะครับก็คือเป็นเครื่องสแกนอูฉลามนั่นเองนะครับก็เอามาอีกหนึ่งอันนะครับผมเรียบร้อยมาขอดูหน่อยซิว่าเจ้าอูฉลามอยู่ตรงไหนนะทุกคนสแกนละปรื๊ดโอ้อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวโอ้โหอยู่ไกลมากคือผมรู้แล้วเจ้าอูฉลามเนี่ยมันน่าจะเป็นไอ้ตัวนั้นแน่เลยไอ้ที่มันเป็นสลามตัวใหญ่ๆอะทุกคนแล้วแบบมันจะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องวาร์ปมาสักโซนนี้ก่อนนะครับเนี่ยโซนเนี้ยเพราะว่ามันน่าจะผ่านแน่นอนนะครับมันน่าจะหลักการเดียวกับเจ้ากอมอะน่าจะหลักการเดียวกันคล้ายๆกันแน่นอนนะครับตอนนี้เจ้าอูฉลามก็ใกล้ถึงเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องรีบไปแล้วทุกคนโอเคทางนั้นเดี๋ยวผมวาร์ปไปก่อนนะวาร์ปไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมชึบไอ้ประตูวาร์ปที่ผมวาร์ปไปเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้อันนี้ด้วยนะแป๊บนึงนะครับอ่ะมาละประตูวาร์ปที่ผมวาร์ปมาเนี่ยมันอุ้ยโอ้โหไม่ให้พูดไม่ให้จะโอ้โหทุกคนบันเทิงแล้วไงไม่ได้หยิบอาวุธขึ้นมือชิบหายละเอาไงดีวะเนี่ยเอายังไงดีเนาะอึ๊บอึ๊บโอ้โหแล้วเอาจอบขึ้นมือดีงามพระรามแปดผมเกลียดมันจริงๆนะชุบเอาอันนี้ขึ้นมือดูดิอุ้ยมาดิมาดินี่นี่เจอปืนใหม่เป็นไงเป็นไงเจอปืนใหม่มาดิมานี่แน่จริงก็มาโอ้เกือบตายทุกคนอันนี้ปืนใหม่นะครับไปฆ่าบอสมาได้นะไอ้ปืนอันนี้นะครับมามา งงเน่งงเน่ปืนอะไรงงเน่ <laughs> อู้อู้อู้ตัวใหญ่นี่แน่มาดิตัวใหญ่ก็มาดิเดี๋ยวนะเปลี่ยนเป็น Phantom Spark ก่อนแล้วกันนะโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องตอนนี้บอสใกล้มาเลยด้วยนะขอกินยาก่อนเลยไหนอยู่ไหนมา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 อุ้ยตรงนั้นเหมือนได้ flicker โอ้โหเดี๋ยวนะเรียบร้อย ตายสักที โอ้โห มาในช่วงที่แบบว่านะ ได้ figure หนอนกำมะถันมาด้วยนะครับทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เลยนะ โอเค แต่เราซ่อม อ่า ลงขุดแร่เรานิดนึง <coughs> มาดูซิได้แร่เยอะไหม ได้มาสามร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ได้ประมาณ สี่ร้อยเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะแต่ผมเก็บไปรอบนึงแล้วไง โอเค ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงละ เจ้าอูฉลามนะครับ เดี๋ยวผมกินข้าวธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ น่าจะใกล้มาละ โอเค เก็บแร่มา ก็ใกล้ถึงละ รู้สึกว่ามันจะมีแบบตุ่มๆอ่ะ อยู่ที่ อ่า ตัวของมันด้วยนะครับ <coughs> โอเค ใกล้แล้วทุกคน ถ้าเกิดสั่นๆอย่างนี้ แสดงว่าใกล้มามาก โอเค มันมาละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กินยาก่อน กินข้าว กินยา แล้วก็อันนี้ด้วย เอามา นี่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  ต้องยิงไอ้ปุ่ม ไอ้ตุ่มอันนี้มันนะครับ โอเค เสร็จไปหนึ่ง ยิงไปเร็วๆทุกคน โอ้ย โอเค หมดอย่างวะเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ อยู่ตรงไหนอีกอะอ๋อ อยู่ข้างล่าง มา จุดสุดท้าย โอ้โห เกือบไปแล้ว เฮ้ย มันหยุดแล้ว โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห ผมบอกเลยถ้าคนไม่ชอบหนอนนะ เกลียดไบโอมนี้ที่สุดแน่นอน อูฉลาม อูฉลาม เจ้าอูฉลาม เออ ยิงฟรี อุ้ย โอ้โห มันไม่จบง่ายๆจริงๆด้วย สรุปคือเราต้องตีไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหม จัดไป โอเค ข้างบน เออ รักษาระยะดีๆนะทุกคน อื้อ ข้างล่างสุด หรือเปล่า โผล่ไปแล้ว น่าเกลียดมากอะ <laughs> ยึกยือมาก มันเหมือนแบบ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ อื้อหือ คิดได้ไงวะเนี่ย ผู้พัฒนา ผู้พัฒนาคิดได้ไงครับเนี่ย โผล่มาแล้ว มา ต้องเร่งตีแล้วทุกคน อู้ย ใกล้ไป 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 โอเค เสร็จไปหนึ่ง โห อยู่ข้างบนอีกอะ อุ้ย เดี๋ยว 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 จะไม่มีทางไปแล้ว โห เริ่มตียากแล้วทุกคน เริ่มตียากละ ดีนะ ส่วนมากมันเป็นจุดที่โล่งอะไรเงี้ย โผล่ไปทางไหนเนี่ย โอเคมา ครึ่งหลอดละ ครึ่งหลอดแล้วนะ ครึ่งหลอดแล้วนะ อือหือเราเลือดมันเป็นแบบสีแบบนี้ด้วย <laughs> แม่เลือดเอเลี่ยนทุกคนเลือดเอเลี่ยนเลือดเอเลี่ยน มาอุ้ย อุ้ยมันเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเอง โอ้ย ชุบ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 โอ้ยจะโดนจะโดนจะโดนกินแล้วจะโดนกิน แป๊บนึงแป๊บนึงเพิ่ม speed ในการวิ่งก่อน อุ้ยชิบหายตายปะน่ะอุ้ยไม่ตาย แต่แบบมันไปแล้วอะทำไงดีอะ จะตามมาทันปะวะ ลองวิ่งดูก่อนนะครับ น่าจะตามทันอยู่มั้ง ถ้าบิงเร็วๆวิ่งวิ่งวับวับเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่อุ้ยติดน้ำ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เส้นทางก็ไม่เคยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ไม่เคยเลยนะ <laughs> ทันอยู่นะทันอยู่ เราต้องแบบค่อยๆไปนะวับวับไป อุ้ย ฮ่า ประเด็นน่ะ คือตายไกลด้วยไง <laughs> ตายอยู่นู้นเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรอมันแบบมันวนกลับมาอีกรอบนึงก่อนแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งก็น่าจะชนะแล้วมั้งโอเคถ้างั้นเจอกันครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ เจ้า อูชลามก็ กำลังจะมานะครับทุกคนผมว่าจะลองของใหม่ดูหน่อยนะ นี่เลย ที่ช็อตโอเคมันชิงไม่ถึงนะทุกคน งั้นก็ เอาเป็นของที่เราคุ้นเคยแล้วกันนะครับ มา ค่อยๆตีไป อันนี้ผมมาไกลมากเลยเนี่ยทุกคนมาตีมันโดยเฉพาะเลยนะครับ คือแบบมาตีมันไกลๆเลยอะ โอ้โห ลูกพี่มา ลูกพี่ของลูกพี่อีกที ค่อยๆเล่นไป เราต้องดูข้างหน้าด้วยนะว่ามันมีทางไปต่อหรือเปล่านะครับ โอเค พังไปหนึ่งจุดละ มาอีกแล้ว ลูกพี่ตัวใหญ่ โอเค พังไปสองละ ทิ้งหนึ่งจุดตรงนี้ หมดแล้ว มา เจ้าตัวน่าเกลียดน่าเกลียด อื้อหือ แล้วยังถึกเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบไม่ถึกนะเนี่ย โอเคหมด หมดละ มายิงต่อครับผม ยิงกันไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้ เราต้องดูทางข้างหน้าด้วยนะทุกคน เย้ย เราจะตายตอนที่มันแบบ จะโดนมันทับนี่แหละ ยิงหัวมันเข้าไป เรียบร้อย ข้างบนตรงนี้อีกหนึ่งจุด คือเหมือนกับยิ่งมาเสียเลือดอ่ะ มันจะยิ่งแบบไอ้นี่นะทุกคน มันจะยิ่งแบบ เอ่อ เร็วขึ้น เออ พูดงี้แล้วกัน เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ ครึ่งหลอดละ โอเค ตอนนี้ต้องหาทาง ต้อง ต้องหาทางหนีทีไล่ดีๆนะทุกคน โอ้โห มันเร็วมากทุกคนดูดิ เห็นปะ มันเร็วสุดๆเลยเนี่ย มันไม่ช้าแล้วนะทุกคน มันเหมือนกับใกล้ตายแล้วอะ โอเคมาละ จุดต่อไป โอเค มา ลิ้มรสพลังแห่งธนู โอ้ย ตัวเสือกมาอีกแล้ว มันจะรอดก็เพราะตัวเสือกนี่แหละ ลูกน้องพวกมันเนี่ย โอเค เคลียร์ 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 มันมากันเป็นฝูงนะ ไอ้พวกหนอนกำมะถันอะไรพวกนี้นะครับ ต้องระวังดีๆนะ ตอนนี้ผมต้องกินข้าวละ กินข้าวเพิ่มความเร็วนิดนึง โอเค เคลียร์ ด้านล่าง ต่อเลย ไวมาก ไวมาก โอเค ทางไหน ตรงกลาง ยิงเข้าไป อุ้ย ติดพายุด้วย ติดพายุงี้ก็น่าจะตายอยู่นะ ตายเหอะ ตายเหอะ อีกนิดเดียวเอง โอ้โห ตายแล้วทุกคน เจ้าหนอนตาเดียว โอ้โห กระจุยกระจาย โอ้โห แล้วเสียงน่ากลัวมาก <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันบ้างนะครับ โห กล่องแบบ ก็เข้ากับธีมบอสอยู่นะ กล่องมันจะดูแบบเนินหนะเนินหนะนิดนึงอะไรเงี้ย ไป เปิดดู ชึบ โอ้ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย อันแรกนะครับ เป็นเสื้อเกราะ ซันฟอสซิล นะครับ ตรงนี้พลังชีวิตบวก ห้าสิบเจ็ด เกราะบวก สามสิบเอ็ด damage pure นะ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ เมื่อใส่ สอง ชิ้น damage ระเบิดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่ สาม ชิ้น damage เจ็ดสิบสี่ หน่วย ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้เมื่อได้รับ damage นะ อันนี้ยัง ยังงงๆอยู่นะ ไอ้เมื่อใส่ สาม เซตเนี่ย เมื่อใส่ สาม ชิ้นเนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนขานั่นเองนะ เป็นบูทซันฟอสซิลนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะทุกคน ก็เพิ่มเลือด ห้าสิบสี่ เพิ่มเกราะ สามสิบเอ็ด แล้วก็ damage pure อีก สิบห้าจุดแปด นะทุกคน แล้วต่อมาก็เป็น figure นะครับ figure ของอูชลามได้มาด้วยนะ แล้วต่อมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นไมโทคอนเดียสยักษ์เหรอ ไมโคร ไมโทคอนเดียสยักษ์นะครับ เออ คอนเดียยักษ์ เป็นเอ่อออร์แกเนลขนาดใหญ่นี้เป็น เป็นสุดยอดแห่งแหล่งพลังงานของจริงนะ เหมือนว่าจะเป็นอาหารนะครับ ประมาณนั้นนะทุกคนไปทุกคนเก็บกล่องได้เลย ชึบชึบ กล่องชื่อว่าหีบอูชลามเลยนะครับผม นี่หีบสวยนะ หีบโอเคเลยนะครับผม เอาไปแต่งแบบธีมฮาโลวีนได้เลยอะเนี่ยเห็นไหมดูดีมากเลย โอเคก็ทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสู้บอสอูชลามเนาะก็ถ้าคำแนะนำของผมเนี่ย ก็เป็นอ๋อแบบหนึ่งนะ พี่ใหญ่มาอืม ก็มาดิครับ โหแล้วมาแบบ มาที่ช่วงแบบปิดคลิปด้วยนะ โอเค ขออธิบายอีกทีนึง ก็คือคำแนะนำของผมนะสำหรับที่ผมเล่นมาเนี่ย ก็คือให้ทุกคนเนี่ยสำรวจพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับ สำรวจพื้นที่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า เดินสำรวจสักหน่อยนะครับ เราจะได้แบบเปิดแมปไปด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าทางที่เราแบบกำลังวิ่งไปเนี่ย มันแบบมี อะไรขวางกั้นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะ ตั้งแต่ผมสตาร์ทมาเนี่ย ก็ถึงตรงนี้เลย ก็อยากให้ทุกคนอ่ะเดินแบบเปิด map นิดนึง แล้วค่อยสู้กับมันนะครับ แล้วก็ทางที่ดีอ่ะก็เอาสะพานมากบๆพื้นที่หน่อยก็ดีนะครับ ไอ้ที่ที่มันว่างๆอะไรเงี้ย เราจะได้แบบเดินสะดวกมากขึ้นประมาณนั้น ก็คือให้เคลียร์พื้นที่ก่อนนั่นแหละง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เตรียมอาหารที่มันเพิ่มความเร็วนะครับ ในการเคลื่อนที่มาด้วยเนาะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกคน ยังไงก็ เอาใจช่วยสำหรับการสู้บอสตัวนี้นะ มันอาจจะน่าเกลียดน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าของที่มันตอบแทนมันเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพิ่มเลือดสูงสุด หนึ่งร้อย แต้มเลยนะทุกคน แล้วก็มีของอื่นอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเซตของบอสตัวนี้ แล้วก็หีบด้วยนะทุกคน ต้องสะสมคอลเลคชันหีบให้ครบอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครสายสะสมนะครับ แล้วก็ figure ด้วยนะ สำหรับที่นี่ผมน่าจะได้ครบแล้วมั้งเนี่ย ก็มี figure ของอะมีบ้ามหึมา หนอนกำมะถัน แล้วก็บอส figure อูฉลามนั่นเองนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ครบแล้วมั้ง เดี๋ยวลองวางดูนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม นี่ สามอันนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ยังไงก็ต้องไปอยู่ในคอลเลคชันของทุกคนแน่นอนนะ figure พวกนี้นะครับผม โอเคทุกคน น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ